สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับใหม่อีกเช่นกันนะคะ กับพอดแคสต์ช่อง MaiTimetoRead ค่ะ สำหรับพอดแคสต์ใน episode นี้นะคะ หนังสือที่ใหม่จะมารีวิวเนี่ยก็จะเป็นหนังสือการเงินอีกเช่นเคย ซึ่งเป็นหนังสือการเงินที่เกี่ยวกับบัตรเครดิตเนาะ โดยเล่มนั้นก็คือ รวยได้แค่ใช้เงินเป็นนะคะ ของคุณฟลุคเกริกพลค่ะ โดยในเล่มนี้นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าจะเกี่ยวกับการใช้บัตรเครดิตนะคะ การใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ให้ได้สิทธิพิเศษคุ้มค่ามากที่สุดสำหรับเรานะคะ จะไม่ได้เน้นไปที่การเรื่องของการออมเงินหรือว่าการเก็บเงินเท่าไหร่เนาะ ซึ่ง เล่มนี้เนี่ยต้องบอกว่า ทำให้ใหม่หันกลับมามองดูการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตของตัวเองเนาะว่ามันคุ้มค่ากับไลฟ์สไตล์ที่เรามีไหมหรือว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราไหม คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปหรือเปล่าทำให้ใหม่เนี่ย ตัดสินใจเปลี่ยนการใช้บัตรเครดิตของตัวเองนะเป็นบัตร อีกใบหนึ่งซึ่ง เหมาะสมกับเรามากกว่านะคะ ซึ่งก็ต้องขอบคุณเล่มนี้เนาะที่ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการใช้บัตรเครดิตของแต่ละบุคคลให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลนะคะ โดยในเล่มนี้นะคะจะมีที่หน้าปกนะคะเขียนไว้ว่าอยากรวยต้องรู้จักใช้ ถ้าไม่รู้จักใช้ยังไงก็ไม่รวย ซึ่งอันนี้ใหม่เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเงินมากหรือเงินน้อยขนาดไหนเนี่ย ถ้าคุณใช้เงินไม่เป็นเนี่ยเงินก็หมดได้นะคะ ส่วนปกหลังค่ะก็มีเขียนไว้ว่า มาสร้างนิยามใหม่ให้ความรวยแบบไม่ฟลุก มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ ต้องรู้วิธีใช้เงินให้ยิ่งกำไรและก็ยิ่งรวยด้วย โดยในเล่มนี้นะคะจะมีเนื้อหาทั้งหมด สิบสอง บทด้วยกัน แต่ใหม่อาจจะไม่ได้พูดถึงทุกบทเนาะ แต่จะพูดในภาพรวมนะคะว่าเนื้อหาหลักๆเนี่ย มีอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยค่ะ โดยบทที่หนึ่งนะคะ ก็คือจุดเริ่มของความรวย บทที่สองค่ะ บัตรเครดิตสำหรับคนชอบใช้เงิน โดยในบทนี้นะคะ เขาได้กล่าวไว้ว่า การใช้บัตรเครดิตของแต่ละคนนะคะ ของในแต่ละใบเนี่ย เราต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ ว่าบัตรใบนั้นเนี่ยที่เราใช้หรือว่าที่เราสมัครเนี่ย มีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง แล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้างที่เราสามารถใช้ได้ให้ เต็มศักยภาพหรือว่าให้เต็ม ได้ได้ประโยชน์สูงสุดให้มากที่สุดนะคะ เราอาจทำลำดับการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิพิเศษกลับมาอย่างสูงที่สุด ให้เลือกไปที่มีสิทธิพิเศษที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเราให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็อย่าลืมเรื่องการจ่ายค่าธรรมเนียมรายปีด้วยนะคะ ถ้ามีเนาะ มาส่วนคำถามที่นี่ค่ะ ที่บอกว่าทำไมถึงไม่ใช้เงินสด เขาได้อธิบายไว้ว่า ในส่วนของเงินสดนะคะทำไมเขาถึงไม่ใช้เงินสดเลยก็เพราะว่าเงินสดเนี่ยถ้าใช้จ่ายเนี่ยจะกลายเป็นรายจ่ายที่ออกจากกระเป๋าแล้วไปเลย จะไม่มีอะไรกลับคืนมานะคะ แต่การใช้บัตรเครดิตเนี่ยจะมีการสะสมแต้มหรือว่ามีสิทธิพิเศษต่างๆให้เรานะคะ ในระหว่างการเดินทางเนี่ยหรือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเราพกเงินสดในจำนวนมากๆเนี่ยถ้าหายนะคะ มันจะไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย หายแล้วหายเลย แต่บัตรเครดิตเนี่ยถ้าเราทำหายเนี่ยยังอายัดแล้วก็โทรขอใบใหม่ได้นะคะ แต่ต้องไม่ลืมว่าเราต้องใช้จ่ายเท่าที่เราไหวนะคะ โดยไม่ใช้เงินเกินตัวเนาะ เมื่อมียอดใบเรียกเก็บมานะคะ ก็ให้เราจ่ายเต็มจ่ายตรงนะ ซึ่งวิธีนั้นเนี่ยเป็นการใช้บัตรเครดิตอย่างถูกต้องมากที่สุดแล้ว ต่อไปค่ะบทที่สาม บัตรบัตรเครดิตคิดก่อนใช้ก็รวยได้ ซึ่งในบทนี้นะคะเขาได้กล่าวไว้ว่า เวลาใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะคะ ไม่ว่าจะยอดมากหรือยอดน้อยก็ตามยอดเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าร้านค้ายอมให้เรารูดนะคะ แนะนำให้ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตดีกว่า เพราะเงินที่จ่ายไปเนี่ยก็ยังได้คะแนนเนาะหรือว่าได้แต้มกลับมา หรือได้เครดิตเงินคืนอะไรอย่างนี้ไว้ให้ใช้แทนเงินสดได้นะคะ แต่ต้องจำเอาไว้นะคะว่าเมื่อเราใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต ไม่ว่าจะมียอดมากหรือยอดน้อยเท่าไหร่ก็ตาม ให้เราชำระให้ตรงนะคะ แล้วก็ให้เต็มจำนวน วิธีนี้เนี่ยจะเป็นการใช้บัตรเครดิตที่คุ้มค่าแล้วก็ที่ถูกต้องมากที่สุดแล้ว บทต่อไปค่ะ เป็นบทที่สี่ ทำงานที่รักหาเงินได้ด้วยอะไรจะดีไปกว่านี้ ซึ่งเขาบอกว่าเวลาหนึ่งในสามของเรานะคะในช่วงชีวิตของคนเราเนี่ยจะอยู่กับงานเนาะนะเป็นเวลาที่เยอะมากๆเลย ในเรื่องของความขยันแล้วก็ความรักในงานกับอาชีพที่เราทำหรือว่างานที่เราทำเนี่ยจะทำให้เรารู้มากกว่าคนอื่นนะคะ และนั่นก็หมายถึงว่าการมีโอกาสทำเงินได้มากกว่าคนอื่นนั่นเอง แล้วก็อย่าประมาทในเรื่องการเงินของตัวเองนะคะ คนเราทุกคนนะควรมีงานเสริมหรือว่ามีอาชีพที่สองหรือว่ามีรายได้เสริมอื่นๆเข้ามาด้วย เพราะเมื่อมีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอจากหลายๆทางนะคะ จะเป็นสองทางหรือสามทางก็ได้แล้วแต่เนาะ ชีวิตจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ แล้วก็อย่าลืมให้เงินเนี่ยช่วยทำงานอีกทางด้วย ต่อไปค่ะบทที่ห้า ใช้เงินแรงก็ต้องหาเงินให้ได้แรงด้วย ในที่นี้ก็คือถ้าใช้เงินเยอะนะคะ ถ้าใช้เงินเก่งก็ต้องหาเงินให้เก่งด้วยนั่นเอง เงินนะคะ ไม่ว่าจะเงินมากหรือเงินน้อยก็ตาม จะมากับเรื่องการบริหารจัดการเสมอ ทำให้เกิดความคุ้มค่าของเงินให้มากที่สุด ให้เราใช้เงินแบบคิดทุกเม็ดนะคะ หรือว่าใช้เงินแบบคิดให้ดีก่อนใช้ รู้ว่าช่วงไหนเนี่ยเราควรต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง หรือว่าใช้จ่ายแบบ balance นะคะ เพื่อให้การใช้เงินของตัวเองเนี่ย มีวินัยให้มากที่สุดเนาะ อาจจะแบ่งเงินเป็นก้อนๆก็ได้ค่ะ ก้อนนึงเอาไปเก็บออมเมื่อมีรายได้เข้ามาแล้ว ส่วนอีกก้อนนึงแบ่งออกมาใช้นะคะ ส่วนอีกก้อนนึงเนี่ยอาจจะเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตนะคะ และที่สำคัญนะคะ คือการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตเนี่ยก็คือการยืมเงินในอนาคตของเราเนี่ยมาใช้ ถ้าจะซื้อของนะคะยังไง ถ้ายังไม่มีเงินเนี่ยหลายๆคนอาจจะไปกู้มาหรือว่าขอวงเงินชั่วคราวนะคะ เพิ่มวงเงินชั่วคราว ซึ่งวิธีนั้นเนี่ยไม่แนะนำเนาะ แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆนะคะ ก็โอเค แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนเราจะใช้ไปกับเรื่องไม่จำเป็นเนาะ อาจจะเป็นการผ่อนซื้อของอะไรก็ก็ตามที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ ถ้าเราจะซื้อของและยังไม่มีเงินเนี่ย ให้เก็บเงินไว้ก่อนนะ หรือว่ารอเก็บเงินไว้ก่อนเพื่อให้เงินเนี่ยของเราพอซื้อของจำนวนนั้นได้ แล้วค่อยซื้อจะดีที่สุดนะคะ ซึ่งเป็นการจัดระเบียบการเงินของตัวเราเองด้วย ต่อไปค่ะบทที่หก ชีวิตคือการลงทุน ซึ่งอันนี้ใหม่เห็นด้วยนะคะ แล้วก็ชอบบทนี้มากๆเลย โดยการลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตามมีความเสี่ยง แต่การเสี่ยงกว่านั้นก็คือการไม่ยอมลงทุนเลย ไม่เรียนรู้เรื่องการลงทุนเลย ให้เราแบ่งเงินส่วนหนึ่งออกมาลงทุนทุกเดือนนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีการลงทุนที่หลากหลายช่องทางมากนะคะ ใครถนัดแบบไหนหรือว่าชอบแบบไหนเนี่ยศึกษาผ่านเว็บไซต์หรือว่าผ่าน YouTube อะไรได้หมดเลยนะคะ ทำให้เราเนี่ยลงทุนก่อนใช้เท่านั้น เพราะการลงทุนเนี่ยจะช่วยให้เงินของเราเนี่ยเติบโตงอกเงยได้มากกว่าการเก็บออมเงินในบัญชีเงินฝากเพียงอย่างเดียว ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยดอกเบี้ยในบัญชีเงินฝากเนี่ยไม่สามารถทำให้เรารวยได้แล้วนะคะ เราต้องอมีการวางแผนลงทุนเนาะทุกเดือนนะคะ หรือไม่อาจจะตามกำลังที่เรามีได้เลย ต่อไปค่ะบทที่เจ็ดค่ะ อะไรคือสิ่งที่ผมซื้อ ซึ่งในบทนี้นะคะ เขาได้บอกถึงเคล็ดลับในการซื้อของหรือว่าในการช้อปปิ้งของเขาเอาไว้ก็คือให้สำรวจนะคะ หรือว่าจัดระเบียบบ้านหรือว่าจัดระเบียบของของเราเองที่มี เพื่อที่จะได้รู้ว่าของนี้มีอยู่แล้วหรือว่าของนี้ยังไม่มีแล้วมันจำเป็นไหม เวลาเลือกซื้อของใหม่ที่จำเป็นนะคะ อย่างเช่นเวลาเลือกซื้อเอ่อเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องแต่งกายอย่างเงี้ยนะคะ เขาแนะนำไว้ว่า คนเราเนี่ยการที่จะซื้อเครื่องแต่งกายหรือซื้อเสื้อผ้าเนี่ยให้มีชิ้นที่ดีที่สุดเพียงหนึ่งชิ้นหรือว่า สองถึงสาม ชิ้นก็พอ อาจจะเป็นรองเท้าคู่ที่สวยที่สุดนะยกตัวอย่างรองเท้าเนาะ อย่างเช่นรองเท้าคู่ที่สวยที่สุดที่ดีที่สุด แล้วก็เรารู้สึกว่าเราจะใช้มันอย่างคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ อาจจะมีสัก หนึ่งถึงสอง คู่ก็พอ แทนที่จะมีรองเท้า ห้าถึงสิบ คู่ ซึ่งอาจจะเกินความจำเป็นของเรานะคะ เพราะยังไงเราก็ใส่ได้ครั้งละหนึ่งคู่เท่านั้น ให้เราเนี่ยมีคู่ที่ดีที่สุด สวยที่สุดและแพงที่สุดไปเลยดีกว่า เราใช้คู่นั้นให้คุ้มค่านะคะ หรือบางครั้งเนี่ยการมีรองเท้าเพียงคู่เดียวเนี่ยก็จบเลย แล้วก็ใช้ให้คุ้มค่านะคะ ให้ได้รับประโยชน์สูงที่สุดจากมัน จากสิ่งของสิ่งนั้นไปเลย แล้วเวลาไปช้อปปิ้งนะคะ ไปซื้อของ อย่าไปกันหลายคนนะคะ หรือว่าอย่าไปกับเพื่อนหลายๆคน เพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเราเผลอซื้อของอะไรไปเนี่ย เพราะเสียงเชียร์จากเพื่อนๆนะคะ หรือว่าจะเป็น ใครก็ตาม แล้วพอกลับมาบ้านนะคะ มาลองใส่ดูอีกทีหนึ่ง เราก็รู้สึกเสียดายเนาะ เพราะเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบจริงๆนะคะ แต่ซื้อเพราะเสียงเชียร์ของเพื่อนมากกว่า วิธีแก้คืออย่าเพิ่งรีบซื้อค่ะ ให้เราคิดดูก่อนนะคะ ให้คิดนานๆเลยนะคะ ว่าสิ่งนี้เนี่ยเราต้องการจริงๆไหม เป็นของฟุ่มเฟือยหรือว่าเป็นของจำเป็นจริงๆสำหรับเรา และถ้าเราคิดดูแล้วเนี่ย เราชอบจริงๆเนี่ย เมื่อคิดดูนานๆเลยนะคะ พิจารณาดูเนี่ย ถ้าชอบจริงๆอาจจะกลับไปซื้ออีกครั้งก็ยังได้ นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นคำแนะนำที่ใหม่ชอบเนาะ เพราะบางทีเนี่ยเราเห็นอะไรที่แบบเราอยากได้แล้ว เอ้ย เราอยากได้เลย ซึ่งเรามีเงินซื้อแต่ถามว่าจำเป็นไหม อาจจะไม่จำเป็นนะคะ ให้เราคิดดูก่อนเนาะ คิดให้รอบคอบ ต่อไปค่ะ บทที่แปด ให้เงินช่วยทำงาน หรือว่าการลงทุนในหุ้นนั่นเอง เท่ากับเป็นเงินเก็บสำหรับอนาคต อาจจะต่อมาจากบทที่ หกนะคะ ก็คือชีวิตคือการลงทุนเนาะ ซึ่งบทนี้ใหม่ก็ชอบอีกเหมือนกันนะคะ ก็คือชีวิตคือการลงทุน การไม่ลงทุนอะไรเลยคือความเสี่ยงที่สุดแล้วนะคะ แต่การลงทุนนั้นนะคะ ไม่ว่าจะลงทุนในหุ้นหรือว่าในอะไรก็ตาม มีความเสี่ยงเสมอนะคะ ให้เราศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราจะลงทุนหรือว่าสิ่งที่เราสนใจให้ดีซะก่อนว่า ในสิ่งนั้นเนี่ยเราเข้าใจดีแล้วว่าเขาจะเอาเงินไปลงทุนในอะไรบ้าง ได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ หรือว่าในการลงทุนนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงในระในระดับที่เรารับได้หรือเปล่า และเรารับความเสี่ยงนั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งใน การลงทุนนะคะ เขาบอกว่าไม่มีอะไรตายตัวหรอก เราต้องศึกษาและทำความเข้าใจไปเรื่อยๆ ซึ่งนี้เป็นเรื่องจริงมากๆเลย หุ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอะไรก็ตาม เป็นมันนี่เกมเนาะ เป็นเกมการเงินที่เราไม่รู้จริงๆหรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม แล้วแต่การขึ้นลงนะคะ ที่ไม่มีใครบอกได้เหมือนกัน แม้แต่เซียนหุ้นหรือว่านักลงทุนนะคะ ก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันว่า วันนี้หุ้นจะขึ้นหรือวันนี้หุ้นจะลง แต่ที่แน่ๆคือถ้าไม่รู้จักลงทุนนะคะ เราใช้เงินไปเรื่อยๆเนี่ยเงินหมดแน่นอน ซึ่งนี้เป็นเรื่องจริงมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเรียนรู้การลงทุนนะคะ ก็ เริ่มต้นแล้วก็ยังดีกว่าไม่เริ่มนะ เพียงแต่ว่าจะใช้เวลานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยใหม่ก็เรียนรู้เรื่องการลงทุนอยู่เนาะ เพียงแต่ว่าอาจต้องใช้เวลานิดนึงเรามันเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ เราต้องอัปเดตตัวเองเรื่อยๆเนาะ และมีคำกล่าวของโค้ชหนุ่มนะคะ ที่บอกว่า high understanding high return นะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็น high risk high return เนาะ เสี่ยงมากคุณก็ได้ผลประโยชน์กลับคืนมามาก แต่โค้ชหนุ่มเนี่ย ที่ใหม่ศึกษามาสักพักเนี่ย ที่ใหม่ติดตามมาสักพักเนี่ย บอกว่าเป็น high understanding high return มากกว่า เนื่องจากเราจะลงทุนอะไรไปเนี่ย เรารู้จักมันดีพอไหม หรือว่าเรารู้ไหมว่าเราเอาเงินของเราไปลงทุนกับอะไรบ้างนะคะ ต่อไปค่ะ บทที่เก้านะคะ เก็บก่อนใช้ ในบทนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเพราะชีวิตเนี่ยมีข้ออ้างต่างๆเสมอนะคะในการใช้เงินมากมายเลย อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่อาจจะแซงหน้าเราไปแล้ว เพราะถ้าเราเพิ่งเริ่มเนี่ย บทที่หนึ่งของเรานะคะ เขายกตัวอย่างว่าอย่างหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยค่ะ มี ยี่สิบ บทเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะไปบทที่สิบแล้ว บางคนอาจจะไปบทที่สิบห้า หรือบทที่ยี่สิบแล้ว แต่ถ้าเราเพิ่งเริ่มเนี่ยอยู่ที่บทที่หนึ่งนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้เริ่มแล้ว เราก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับบทที่ยี่สิบของคนอื่นนะคะ เพราะถ้าเราอยู่บทที่หนึ่งแล้วคนอื่นอยู่บทที่ยี่สิบเนี่ย เราจะท้อเนาะ ทำให้เราไม่มี กำลังใจในการศึกษานะคะ หรือว่าในการหาความรู้ต่อ โดยเราอาจจะเริ่มต้นจากเงินน้อยๆก็ได้นะคะ ไม่ว่าเราจะมีรายได้เท่าไหร่ก็ตาม และเราก็ค่อยๆลงทุน แล้วก็ศึกษาหาความรู้ไว้ แล้วก็เก็บเงินไปด้วย บทที่หนึ่งของชีวิตนะคะ จึงยากที่สุดเสมอ เก็บเงินหนึ่งแสนแรกนะคะ จะยากที่สุด หลังจากนั้นก็คือหนึ่งล้านแรก เมื่อเราทำหนึ่งแสนแรกได้แล้วเนี่ย เราจะค่อยๆอ่ามันเหมือนกับเป็นการทำซ้ำอะค่ะหนึ่งแสนแรกได้แล้วต่อมาก็เป็นแสนที่สองต่อมาก็เป็นแสนที่สาม อ่าสิบแสนหนึ่งแสนสิบครั้งเนี่ยก็คือหนึ่งล้านบาทแล้ว เพราะเงินเก็บหนึ่งแสนแรกยากที่สุดนะคะ ถัดจากนั้นก็คือหนึ่งล้านแรกนั่นเอง หลังจากนั้นสิ่งที่ยากก็คือจะทำอย่างไรไม่ให้เงินล้านนั้นเนี่ยถูกใช้จ่ายไปอย่างไร้ประโยชน์นะคะ ทำอย่างไรที่เราจะไม่รีบให้รางวัลตัวเองมากเกินไป จนต้องกลับมานับหนึ่งใหม่ เหมือนกับต้องกลับมาเก็บเงินใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นคำพูดที่ใหม่ชอบมากๆเลยเนาะ ต่อไปค่ะบทที่สิบ จัดระเบียบและกระจายความเสี่ยง การจัดระเบียบการเงินนะคะของตัวเองเราจะต้องรู้ว่าเราควรใช้เงินที่มีเนี่ยแค่ไหน และใช้ซื้ออะไรได้บ้าง สิ่งจำเป็นไหมหรือว่าแค่อยากได้ คนเรานะคะก่อนจะประสบความสำเร็จได้ต้องมีระเบียบวินัยมาก่อน อาจจะต้องจัดบ้านเพื่อให้ดูว่าของชิ้นนี้เรามีหรือยัง หรือว่าเรามีอันไหนเยอะแล้วเกินความจำเป็น และมีอยู่กี่ชิ้นนะคะ แล้วความอยากซื้อเนี่ยบางอย่างจะหมดไป ต่อไปค่ะบทที่สิบเอ็ด ยิ่งใช้ให้ยิ่งรวย จะใช้เงินอย่างไรให้เรารู้สึกว่าเราได้ประโยชน์กลับมาสูงที่สุด ก็คือเทคนิคการจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะคะ ให้เราศึกษาบัตรเครดิตแต่ละใบที่เรามีหรือว่าบัตรเครดิตที่เราใช้อยู่เนี่ย และโปรโมชั่นต่างๆของบัตรเครดิตที่ตรงกับการใช้จ่ายของเรา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด แล้วก็ให้ได้รับสิทธิพิเศษให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะ ให้เรารู้การใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตของเรา รู้ว่าควรใช้จ่ายแบบไหน ค่อยๆสร้างนิสัยทางการเงินที่ดีให้ตัวเองนะคะ แล้วเราจะรู้สึกสนุกเหมือนหาทางเล่นเกมให้ชนะเนาะ แต่อย่าใช้จ่ายล่าช้านะ หรือว่าอย่าจ่ายล่าช้าจนมีดอกเบี้ยนะคะ จนมีค่าปรับตามมา ต่อไปค่ะจะเป็นบทที่สิบสอง ก็คือบทสุดท้ายนั่นเอง บทนี้มีชื่อว่า follow me นะ หรือว่าทำตามเขาก็ได้เนาะ ซึ่งอันนี้เขาไม่ได้แนะนำนะ เพียงแต่ว่าเป็นการ บอกกล่าวเฉยๆเนาะ แนะนำเฉยๆ วิธีใช้เงินให้ได้เงินกลับคืนมามากที่สุด และมีกำไรจากการใช้จ่ายด้วยเนี่ย โดยเขามีคำแนะนำมาอยู่ที่ ห้า คำแนะนำนะคะ ห้า ข้อด้วยกันก็คือ หนึ่ง ให้หาเงินสร้างรายได้ ซึ่งอันนี้แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าคนเราต้องทำงานหาเงินเนาะ ต่อมาค่ะ เมื่อมีรายได้แล้วก็ต้องกันไว้ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็แยกมาลงทุนหรือว่าแยกมา ใช้จ่ายอะไรก็ตามเพื่อความสุขของเราบ้างนะ แต่อย่าเกินตัว ข้อสามค่ะ การมีบัตรเครดิต มีไว้เพื่อบริหารจัดการรายจ่ายนะ โดยเลือกบัตรเครดิตให้เหมาะกับเราเองให้มากที่สุด ในข้อสี่ค่ะ หาวิธีทำให้เงินงอกเงย ซึ่งอันนี้จะเป็นการลงทุนในรูปแบบต่างๆที่เราสนใจแล้วก็ที่เราถนัดเนาะ ที่เรามีความรู้ บทที่ห้าค่ะ ในข้อนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคะ ก็คือให้รางวัลชีวิตแก่ตัวเองบ้าง อย่าตึงเกินไปแล้วก็อย่าหย่อนเกินไปนะคะ สายกลางนี้ที่สุด และเดินหน้าลงมือทำให้ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้กันนะคะ โดยเรื่องการเงินนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาศึกษาเนาะ แต่มันจะเป็นเรื่องที่ คุ้มค่ากับการศึกษาแล้วก็การลงทุนเรื่องเวลานะคะ เพราะหนึ่งไม่มีใครอยู่ได้โดยไม่ใช้เงินเนาะ แล้วก็เล่มนี้นะคะ ก็จบการสรุปรีวิวแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเนื้อหาของเล่มนี้ซึ่ง ก็ต้องบอกไว้ว่าเป็นการปรับเปลี่ยนการ ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะแล้วก็เปลี่ยน mindset เกี่ยวกับบัตรเครดิตนะคะ ว่าบัตรเครดิตเนี่ยไม่ใช่ผู้ร้ายเนาะ ถ้าใช้เป็นนะคะ มันจะมีสิทธิพิเศษแล้วก็มีประโยชน์ต่างๆ ให้เรากลับมาเนี่ยอย่างคุ้มค่าเลยทีเดียว และสำหรับพอดแคสต์ในอาทิตย์หน้านะคะ จะเป็นเล่มไหนหรือว่าเป็นเรื่องไหนเนี่ยต้องติดตามค่ะ เราพบกันใหม่ในพอดแคสต์อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ